ไอคอนสยามประวัติศาสตร์ใหม่ของความภาคภูมิใจไทยบนเวทีโลก ความลับของความสำเร็จที่ทุกคนลืมไปในยุคที่โลกเต็มไปด้วยโครงการอสังหาริมทรัพย์ระดับโลกไอคอนสยามถูกสร้างขึ้นไม่เพียงแค่เพื่อเป็นแหล่งการค้าแต่เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของประเทศไทยที่ผสมผสานอัตลักษณ์ไทยศิลปวัฒนธรรมและนวัตกรรมเข้าด้วยกันอย่างลงตัวซึ่งสิ่งนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ได้รับการยกย่องจากเวที MAPIC Awards สองพันยี่สิบห้า แต่ทำไมไอคอนสยามถึงสามารถโดดเด่นได้คำตอบอยู่ที่การที่ไอคอนสยามไม่ใช่แค่โครงการอสังหาริมทรัพย์แต่เป็นการปฏิวัติวงการพัฒนาเมืองโดยการนำเสนอแนวคิดใหม่ในการสร้างพื้นที่ค้าปลีกที่ผสานอัตลักษณ์ไทยศิลปวัฒนธรรมนวัตกรรมเข้าไว้กับ retail entertainment ระดับโลกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดซึ่งทำให้เป็นโมเดลใหม่ของการพัฒนาเมืองที่เน้นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม คุณชฎาทิพย์ จูตระกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทสยามพิวัตรกล่าวว่าไอคอนสยามไม่ใช่แค่โครงการอสังหาริมทรัพย์ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของประเทศไทยที่ผสมผสานอัตลักษณ์ไทยศิลปวัฒนธรรมและนวัตกรรมเข้าด้วยกันอย่างลงตัวซึ่งสิ่งนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ได้รับการยกย่องจากเวที MAPIC Awards สองพันยี่สิบห้า แล้วทำไมไอคอนสยามถึงสามารถดึงดูดแบรนด์ระดับโลกมาเปิดสาขาแรกที่ไทยได้ คำตอบอยู่ที่ศักยภาพของโครงการที่สามารถพลิกฟื้นพื้นที่ฝั่งธนบุรีให้กลายเป็นศูนย์กลางธุรกิจ และไลฟ์สไตล์ระดับโลกอย่างแท้จริงซึ่งสะท้อนถึงความมั่นใจของแบรนด์ระดับโลกต่อศักยภาพของไอคอนสยาม ดังนั้นไอคอนสยามจึงไม่ใช่แค่โครงการอสังหาริมทรัพย์แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของประเทศไทยที่ผสมผสานอัตลักษณ์ไทยศิลปวัฒนธรรมและนวัตกรรมเข้าด้วยกันอย่างลงตัวซึ่งสิ่งนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ได้รับการยกย่องจากเวที MAPIC Awards สองพันยี่สิบห้า และสามารถดึงดูดแบรนด์ระดับโลกมาเปิดสาขาแรกที่ไทยได้อย่างสำเร็จ